ดูบรรยากาศข้างนอก มีแต่หมอกค่ะหมอก หมอกเต็มไปหมดเลย ดู วันนี้ออนไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้อยู่บ้าน ใบไม้ร่วงหมดแล้ว ดูบรรยากาศ ดู มะเขือเทศก็ตายหมดแล้ว มะเขือเทศ มันหนาวแล้ว ตายหมดเลย นี่ เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศข้างนอก พาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศมีแต่หมอก หมอกเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ดู หมอกนะคะ หมอกเต็มไปหมดเลย ดูจ้า มีแต่หมอก มีแต่หมอกนะคะ มีแต่หมอก ตอนนี้มีแต่หมอก ดู ลมก็พัดวอยๆ ถามว่าหนาวไหมก็ หนาวนี้ไม่ได้หนาวอะไรนะ หนาวลมจะหนาวลม ลมพัดดูบรรยากาศ ให้ดู นี่ ความหนาว อันนี้มองไม่เห็นรถเลยนะ มองไม่เห็นรถเลย ตอนนี้ ดู ความหนาวเป็นเหตุ ใบไม้ก็ เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว ใครเห็นไหม เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว ต้นไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วจ้า เป็นแม่คะนิ้งเลย นี่ บรรยากาศเมืองนอก เดี๋ยวจะซูมให้ดูเม็ดอันนี้ เม็ดสน เม็ดสนค่ะ เม็ดต้นสน สวยมาก เม็ดต้นสนเต็มเลย แต่ก็เป็นแม่คะนิ้งเนาะ แม่คะนิ้งเต็มเหมือนกัน ดูบรรยากาศเสียงรถขึ้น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  เขาทำงานกัน แต่วันนี้เราหยุดจ้า นี่ สวยเนาะ สวยมาก ดู เม็ดสน ต้นไม้ก็ตายหมดแล้ว ไม่ตายหรอก มันหนาว มันหนาวมันก็เลยอันนั้น นี่แหละจ้า นี่แหละเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ รอบๆบ้านออน ใบไม้นี่เจ้าของบ้านเขายังไม่มาเก็บนะ อันนี้เป็นต้นนางกวัก ที่ออนปลูกไว้ในบ้านแล้วออนเอามาปลูกไว้ข้างนอกงามมาก ออกดอกเต็มเลย ดู มะเขือต้นนี้ตายแล้ว มีคะน้าอยู่ต้นเดียว คะน้า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคะน้าทะเล ที่ออนเอาเม็ดมาปลูกเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่า คงไม่ตายหรอกออนก็ไม่ได้เอาเม็ดผักชีมาลงทิ้งไว้เนาะ เพราะว่าปีหน้ามันอาจจะขึ้นใหม่ อันนี้ก็ไม่ได้ถอนทิ้งเลย คะน้ามีอยู่ต้นเดียว ดูความหนาว มะเขือเทศแห้งเหี่ยวหมดเลย นี่แหละจ้า ออนก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะ บรรยากาศข้างนอก นี่ก็ประมาณนี้เลย ต้นไม้ ไม่มีแสงแดด แสงแดดหายหมดเลย โอ้นี่ก็เป็นต้นพริกที่ออนปลูกไว้ในบ้านกำลังแตกยอด ออนยังไม่ได้ไปซื้ออันนั้นมาใส่อีกเลย เพราะว่าออนเด็ดกิ่งก้านออกหมดแล้วเนาะ มันก็เลยแตกยอดใหม่ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราที่ออนปลูกไว้ในบ้าน ก็เขาก็ออกดอกแล้วก็อันนี้ก็คือผักชีหนาม ทนุถนอมมาก ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้กิน ทนุถนอม ออนยังหาไฟส่องไม่ได้เลย อันนี้ก็ต้นกะเพราของออน มีต้นกะเพราแล้วก็มีต้น เอ่อ แมงลัก แมงลักก็แตก แตกยอดแล้วก็ออกดอก ดู ความสวย อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราที่ย้ายมาปลูก ตายไปแล้วสองต้น เหลืออยู่สามต้น แล้วก็อันนี้เป็นต้นพริกที่ออนย้ายข้างนอก เอามาปลูกข้างในเนาะ เด็ดกิ่งเด็ดอะไรออกแล้วเขาก็แตกยอด แล้วก็มีออกดอก แต่มันไม่มีไฟส่องออนก็ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อ เขาเรียกอะไร โหระพา โหระพา นี่ โหระพาที่เอาออกมาปลูก ต้นมะกรูดอ่อนตายไปแล้ว เพราะมันไม่ได้แสง เพราะว่า ช่วงที่ว่ามันเข้าหน้าหนาว แล้วทีนี้มันไม่มีแสง ก็เลยตายไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเพาะใหม่ นี่ ออนก็เอา มาให้ดูเนาะ บรรยากาศปลูกต้นไม้ในบ้าน ก็ไม่มีอะไร มาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวออนจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ เนี่ย โอ้ย ก็จะประมาณนี้เลย ต้นกะเพราเดี๋ยวจะออนจะตัด ดอกมันออกให้มันแตก ไม่งั้นก็จะปล่อยให้เม็ดมันร่วง จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของออนเนาะ ออนก็ไม่ได้ไปไหน ก็ จะมาทำคลิป ทำปาท่องโก๋แล้วก็ ให้ดูสวนผักข้างนอกเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มอากาศหนาวแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะ เลิฟๆค่ะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันเนาะ บ๊ายบาย